ซาลาเปาซาลาเปาด้วย
นี่ซาลาเปาหมูเด้งครับ
กุ้งเป็นกุ้ง กุ้งไม่เป็นหมู
เป็นหมา นี่คือ
มากินอะไรจ้า
คือหอยชักตีนฮะหอยชักตีนไม่ได้หยาบนะครับ
หอยธรรมชาติเลย
รัชนี
หมึกน้ำดำ
มันทำไมดำปีอย่างเงี้ยหมึกมันไอ้ตกน้ำมันเครื่องวะเนี่ย
เอาละสิ คุณกำภูจะเจรจาซื้อรถตุ๊กๆหัวกบนะคะ โอ้มันแคบมากเลยนะข้างในเนี่ย
นี่เวลาเปิดประตูเขาเปิดอย่างงี้
ปีหน้าแหละเขาทนเนาะ
อ๋อเขาเบรกมันเหยียบไม่ลงนะ
สวัสดีเมืองหาดใหญ่ เช้านี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ
สวัสดีครับหาดใหญ่ก็คือสงขลาหาดใหญ่ก็คือสงขลา
ใช่เหรอพี่
สงขลาก็คือหาดใหญ่
ไปคนละที่ ชีโบชีเบคือ บัตรคิวเหรอ
สามสอง
บัตรคิวเหรอถามจริง
ได้โต๊ะค่ะ นี่คุณรัชนี
อ่า ติ่มซำอยู่ทางโน้นอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนอ๋อหมายถึงว่าเราโต๊ะนี้เราก็เลือกเอา
ไปเลือกใส่นี้ไว้ โอ
เยอะไปหมดเลย
้
เอาอะไรดีอ่ะ
หยิบมาเลยได้หมดเลยได้หมดได้หมด ห้าเก๋าไหม
ห้าเก๋าเอา
เอาห้าเก๋าไปสองเก๋า
อันนี้จีบปูเอาอะไรอะครับพี่ไก่ครับ
อ่า คือเราจะไม่ถามราคากันนะคะเราหยิบเลยนะคะ
พี่ไก่เอาอะไรครับ สลัดปลา
โอ้ยสนุกเนอะเนี่ย ดูดิ ดูเขาทำดิ โอ้โห
ไอไอไอเอาเอาอะไรที่
คนทำก็โยนออกมา
หวานหวานหน่อยมะละมะละ
บ้านพี่มาละหวาน
โอ้มะละหวานอืม
ราคาคิดตามเข่งเหรอ อย่างนี้อย่างนี้
ห้าบาททุกอย่างครับ
อ๋อทุกอย่างเลยเหรอ อันนั้นก็ยี่สิบห้าเหรอคะ
ห้าเหมือนกันครับป้ากุเต๋มีครับ
บักกุเตก็สั่งเพิ่มต่างหาก อ๋อ ทำวันละกี่อย่างคะเนี่ย
โชคดีแต่เตรียม
สามสิบกว่านะคะ
สามสิบกว่าอย่าง
เปิดกี่โมงอะคะ
อ๋อมีอีกรอบหนึ่งตอนเย็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าเอาน้ำผึ้งมะนาวร้อนครับ
ร้อน
ค่ะ
โอ้ครับผม
มาแล
ขอบ้คุณมากนะค
วโอ
ขอ้บคุณครับลำไย
ะ ลำไยใต้
ใต้ก็ปลูกลำไยได้เหรอะคะ
รัตภูมิรัตภูมิ
รัตภูมิค่ะ ทางไปสตูลค่ะ
สงขลาโลเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
โลร้อยสามสิบค่ะ
อ๋อ
อ่าเห็นปะ เนี่ย อำเภอรัตภูมิใช่ไหม
หวานไหมคะ
เนื้อเยอะมาก
เอาโลเดียวหรือเอาสองโล
อันนี้มันสองโลจ้า
อ๋อมาขายเป็นมัด อ๋อ
สองโล
ระวังฮอตพอตฮอตพอต กุ้งเป็นกุ้ง กุ้งไม่เป็นหมู
ไอ้หลำ ผมแค่ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะอาเฮียเพิ่งจำได้เหรอ อ๋อจริงหรือเปล่า ทักได้เลยค่ะ เป็นไงคะอิ่มไหมคะ
โอ้ยอิ่มมากค่ะ
อย่าเรียกว่าอิ่มเลยเรียกว่าแน่นแล้วก็จุกนะคะ
มื้อเช้าวันนี้ที่เมืองสงขลาหาดใหญ่ก็บรรยากาศดีนะผมว่าหาดใหญ่ตอนนี้คนนักท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักเนาะ
โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย
เอออาจจะคึกคักมานานแล้วล่ะ มาเลยชาวจีนชาวจีนก็เยอะ
หลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนักเชียว อยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียว ไม่เคยหลายใจสักที ไม่เคยหลายใจสักที
มาเที่ยวเมืองเก่าในสตูลแล้วนะคะ ตอนนี้ออกมาจากหาดใหญ่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ ก็มาถึงสตูลเรียบร้อย บริเวณนี้นะคะเขาเรียกว่าคฤหาสน์กูเดนค่ะ
ก็มีแค่น้องเหมียว อย่าได้ใส่ร้ายระราน อยู่มุกดาหารก็มีแค่น้องเขียว อยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ที่จังหวัดอุบล ก็มีแค่คนชื่อฝนคนเดียว คนละคนกับฝนธนสุนทรนะจ๊ะ
ว้า ว สวยจังเลย ปากบาราวิวพอยต์ ท่าเรือปากบารานะคะ อุ้ย ต้นมะพร้าวสวยอ่ะ ดูในกล้องต้นมะพร้าวสวยอ่ะ
สวยนะตรงนี้มุมนี้สวยนะ
เออ เนาะ ในเสื้อก็สวยเนี่ย ไปซื้อที่ไหนมา
บางป้ายไง
บางป้ายคืออะไร
ก็เป็นเป็นบางป้าย
<laughs> แล้วดูนะคะ นี่คือวิวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเกาะแก่งต่างๆของจังหวัดสตูลนะคะสวยมาก
แต่ว่า ที่ปากบาราเนี่ยถือว่าเป็น เป็นอยู่ในอำเภอละงู
อืม
นะครับ ก็ สวยงามนะ นี่บริเวณนี้สวยงาม
อืมสวยมากเลยนะคะ
ยามเย็นด้วย
แล้วเขามีตลาดด้วยนะตรงโน้นน่ะ
เอาได
เอ้อ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มา
มาจังหวัดตรังค่ะ ก็เราเจอ รถหน้าตาที่ไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะคะ ที่คอยรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟตรัง
เรื่องลุงเขาจะขายสองเท่าไหร่นะฮะ สองแสนสาม
สองแสนสาม คันนี้
สีเขียวทำสีเรียบร้อย
เสร็จพร้อมใช้
อ๋อพร้อมใช้เป็นเครื่องยนต์ของอะไรคะคุณลุง
จังหวัดตรังด้วย
อันนี้เป็นของซูซูกิสามสูบสองจังหวะ
ซูซูกิสามสูบสองจังหวะ
มันน่าใช้กว่าไอ้เนี่ยคันนี้จอดมันจอดคู่กันอยู่ที่บ้านนี่กัน
เออ
เอาละสิ
มันจอดคู่กันอยู่
สองแสนสามจ้ะแพงไหมคะ เป็นสแตนเลส
คุณรัชนีซื้อที่เดี๋ยวผมขับให้
มันเป็นโครงสแตนเลสเหรอคะคุณลุง หรือเป็นอะไร
พื้นสแตนเลส
พื้นสแตนเลส
เออ
ไม่เหมือนคันนี้คันนี้สแตนเลสทั้งคันเนี่ยดูด้านข้าง
อ๋อ
เออ
แต่นี่จะเป็นพื้นสแตนเลส
ด้านข้าง
อ๋อนี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะคะ ดำดำมองมอง
ขอเช่าขับได้ไหม
ยังไงคะพี่คะ
สวยอ่ะชอบชอบ
จะขโมยรถเขาเหรอคะ
รถเขาสวย
ค่ะเป็นตุ๊กตุ๊กหัวกบนะคะ
รถตากบ
เป็นตุ๊กตุ๊กหัวกบนำเที่ยวจังหวัดตรังค่ะ คือมีหลายคันนะคะอยู่ตรงโน้นค่ะเห็นไหมคะ เป็นกลุ่มนะคะเขาจะมี นำเที่ยว นี่นั่งได้สี่คนเห็นไหมคะ
สวยนะ เออน่ารักดีอ่ะ
คุณกำภูช่างอยากได้แล้วสิ
ครับ ครับนี่
เออมาที่นี่
ดีนะสวย
นั่งได้ด้วย
น่ารักดีนะ
เป็นไง
เออมันน่ารักนะ ซื้อกี่ที่เพชรไม่เหมือนใคร แต่ว่าเวลาขับเนี่ยผมว่า มันมันด้วยความที่มันเป็นสามล้อเนี่ยไม่รู้มันจะขับยากหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าถ้าที่เราเคยขับมันรถสี่ล้อใช่ไหมแต่ว่าพวงมาลัยมันก็เหมือนพวงมาลัยรถเก๋งนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นแบบรถตุกๆอ่ะ
ไหนไปดูสิ
เออ ครับ
โอ้มันแคบมากเลยนะข้างในเนี่ย ค่อนข้างแคบมากเบาะนิดเดียวเองกับเบาะเด็กเลยเนาะ
นี่เวลาเปิดประตูเขาเปิดอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้
เออเฮ้ย
เขาเปิดอย่างนี้ครับ คือไปวิ่งถูเลยเหรอ
<laughs>
เป็นเลททั้งคัน ปั๊บ
สแตนเลสทั้งคันโอ้โห
เลททั้งคัน
ไม่น่าละเขาทนเนาะ
ปีใหม่หมดเลย
โอ้โหไม่น่าละเขาทนเป็นสามล้อนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเมืองตรังเขา
อ๋อเขาเบรกมันเหยียบไม่ลงนะ
ขับไม่เป็นระวังพุ่งนะ เฮ้ยสตาร์ทได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มีเข้าเกียร์ได้ด้วยเหรอเดี๋ยวคุณกำภูจะลองขับรถตุ๊กๆหัวกบดูนะคะ
คันเร่งยังไงอะฮะ
อาไปห่างๆนะคะทุกคนค่ะ
ผมไม่ปิดกล้องเลยอ่ะ จะไม่พลาดช็อตเด็ด
<laughs> มีประกันไหมคะ
เออแจ๋ว
แก้ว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 
แจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
อืม
เอาละไม่อย่าไปขับของลุงเขาเลยเดี๋ยวเสียหายเพราะว่า
ข้างไม่จะเป็นกัน
เราไม่ถนัดเราไม่ถนัดเออ
อืม รถสามล้อหัวกบ
น่ารักดีอ่ะ เออ ปั๊บ
ปั๊บเหยียบเหยียบไว้เลย
อืม
อ๋อ
มาดูจะสาธิตให้ดูนะคะก็คืออ๋ออย่าเบรกไว้เหรอคะ
ปึ๊บ
ไว้
อย่าเบรกไว้เกียร์เกียร์อยู่นู่น
ปึ๊บ
เดินหน้าเดินหน้าก็พอพอคลายเบรกนิดก็เดินแล้ว
เกียร์กระปุกอะคะ
อ๋อ
อ๋อคลายเบรกแล้วมันจะไหลไปเองขอ
ไหลไปเองแล้วก็แตะกันเด้ง
อ๋อ
อ๋อปั๊บนั่น
เก๋ตรงประตูนี่แหละจ้ะ ประตูเก๋มากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ห้าสี่แปดนี่คือทะเบียนเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะงวดนี้ค่ะ
ทะเบียนตำรวจ
อ๋อทะเบียนตำรวจ
ทะเบียนตำรวจ
เขาเขาเขาออกทะเบียนให้เลย
ทะเบียนกรมการขนส่งข้างหน้า
อ๋อนี่
อืม อ๋อทะเบียนตำรวจอันหนึ่งทะเบียนกรมการขนส่ง
เชื่อไหมคะว่ารถคันนี้อายุหกสิบปี
ที่นี่สถานีตรังที่นี่สถานีตรังท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีตรังโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสองนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น มีทั้งหมดกี่คันคะคุณลุงตอนนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ
และเราลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับ
ราวๆไม่
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็น
ไม่ถึงร้อยละ
อืม
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ด
แล้วช่างแถวนี้มีคนซ่อมเด้อฮะมันอายุมากขนาดเนี้ย
จะรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
มี
ปลายทางสถานีกันตังครับ
อ๋อมีช่างซ่อมด้วย
รุ่นผมนี่แหละ
อ๋อ
ก็รอ รอก็แล
อืม
ทีนี้น้ำจิ้มของเขาเป็นซีฟู้ดใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มนี่นี่
<laughs> หมายถึงว่า <laughs> กิน
ถ้ากินหอย
<laughs> โอเคค่ะ
อร่อย กินกับน้ำจิ้มอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บ
อร่อยจริงหรือเปล่าคะ
อร่อยลองชิมดู
ดึงให้แน่
ลองชิมลองชิมอ่ะอันนี้อะไร
อืม มีเฉพาะที่ตรังเท่านั้นเหรอ
ภูเก็ต
ตรังกระบี่ภูเก็ตเหรอ โหเหนียวหนึบเลย เหนียวหนึบหนึบ
สั่งมาอีกนะอันนี้จานเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ
โอ้ โอ้ไม่ต้องสั่ง
ตัวละสิบบาทได้ไหมมีถึงสิบแปดตัวไหม
โอ้ไม่ต้องสั่งร้อยแปดสิบนะ แต่ได้หลายตัวนะพี่ ตกตัวแล้วประมาณเจ็ดบาท
สิบ
อืมกินไปเถอะ อร่อย เออมันมันอร่อยนะ
หนึบนะ
สดสดสด
ปลาหางแข็งชุบแป้งทอดค่ะ <laughs> ตัวละแปดสิบบาท
จะได้ทั้งหมู่บ้าน อืม
อื
ปลาหางแข็งไม่เคยกินนะเนี่ย
ม หางแข็งเนี่ยเห็นไหมหางแข็ง
ต้องกินตรงหางให้กินตรงหางเขาไม่ได้กินตรงเนื้อ
อุ้ยดูกินเนื้อสิกินหางได้ไง
ขอชิมแน่ขอชิมแน่
เอาไว้กินกับส้มตำ
มันอร่อยจริงเหรอ
สั่งมาอีกนะปะส้มตำอ่ะไม่พอหรอก
ค่อยๆไปมาเป็นไข่โถพี่
อะไรเนี่ยอะไรอะไรฮะ อะไรอ่ะคุณรัชนี
หมึกน้ำดำ
เฮ้ยไม่ล้างเปล่า ฮะ
หมึกไม่ล้างเปล่าดับเอาไง
เอา
อธิบายสิ
หมึกไม่ล้างป่ะเนี่ยถามจริงมันทำไมดำปีอย่างเงี้ย
นั่นทำหมึกของว่าหมึก
หมึกมันไอ้ตกน้ำมันเครื่องป่ะเนี่ย
หมึกก็คือหมึกไง
น้ำมันเครื่องป่ะคุณรัชนี
วันนั้น
กินได้เหรอเออ
กินได้เหรอมันมันดำอย่างเงี้ย
ก็ใช่อะดิ
เขาทำอะไรตกลงไป
เอาใครหลอกป่ะวะ
กินได้
มันดำมันดำมาทั้งตัวเลยเนาะ
จริงนะ จริงได้นะนะ ลองดูนะ
อ่า
กินได้จริงอ่ะ
เป็นไง ยิ้มดิ
ไม่ไม่
อืม
ยิ้มดิ
ไม่ไม่ดำไม่ดำไม่ดำ
ไม่ดำเหรอ
ไม่ดำไม่ดำ
เอาดับกินที่เผื่อจะดำอ่ะ
เมนูโปรดเมนูโปรดคุณดัฟฟี่นะครับเมนูนี้
แน่นอน
เหรอคุณนัฟฟี่ก็ชอบกินเหรอ
เมนูโปรดเขาเลย ดัฟฟี่
เพราะมันต้องหมึกสดไง
ดับเขาสั่งเนี่ยดับเขาสั่ง
หมึกมันต้องสดถ้าไม่สดมันกินหมึกไม่ได้
ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนักเชียวอยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียวไม่เคยหลายใจสักที ไม่เคยหลายใจสักทีอยู่ชลบุรีผมก็มีคนเดียว <laughs> ผมมีแฟนคนเดียว ผมหลายใจที่ไหนอยู่สุโขทัยก็มีแค่น้องเหมียว อย่าได้ใส่ร้ายระรานอยู่มุกดาหารก็มีแค่น้องเขียว อยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ที่จังหวัดอุบลก็มีแค่คนชื่อฝนคนเดียว คนละคนกับฝนธนสุนทรนะจ๊ะ ผมไม่ใช่คนหลายใจรักกับใครผมไม่เคยเบี้ยวไม่เคยโกหกพกลมคนซื่ออย่างผมรักเดียวใจเดียวอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหัวเฉียว คนนี้ฉีดยาเก่งเก่ง หลายใจที่ไหนพี่น้องอยู่ที่ระนองก็มีแค่น้องไข่เจียวอยู่ที่จังหวัดปราจีนมีแต่น้องไพรินคนเดียวคนเดียวพัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ พัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ที่ผมเลี้ยงไว้ก็คนเดียวคนเดียว ผมพูดตรงไปตรงมานะ ขอบอกละพี่น้องทั่วแดนว่าผมมีแฟนนั้นเพียงคนเดียวผมไม่เคยพูดกลับคำเรื่องคุณธรรมผมถือนักเชียวเรื่องทำคุณงามความดี เรื่องทำคุณงามความดีในแถบนี้ก็มีผมคนเดียวไม่งั้นเขาจะเรียกมาหาเหรอ มีลูกผมก็มีไม่มากกลัวลำบากหาเงินตัวเป็นเกลียวเมื่อยามเราขัดเราสนกลัวไม่มีคนมาช่วยแลเหลียวมีพอฝากผีฝากใคร มีพอฝากผีฝากใครอยู่ทางปากใต้ผมก็มีโลเดียว มีแค่โหลเดียวเอง
โหลเดียว
ลูกมากลำบากหาเงินรู้จักประเมินแล้วหน้าไม่เหี่ยวรู้จักวางแผนครอบครัวแล้วไม่ต้องกลัวจะยากจนหน้าเขียวมีลูกรู้จักประมาณมีลูกรู้จักประมาณอยู่ทางอีสานผมก็มีโล เดียว ใครว่าผมมีลูกมากมีภาคละโหลแค่นั้นเองยังจำชื่อลูกได้ไม่ครบทุกคนเลย ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนักเชียวอยู่เมืองเลยก็ไม่เคยมีสองกำลังตั้งท้องก็คนเดียวคนเดียวที่ตรังกำลังจะแต่งที่ตรังกำลังจะแต่งทำงานอยู่แบงก์ก็คนเดียวคนเดียว ทุกวันนี้ผมก็เลยอยู่แค่คนเดียวนั่นแหละ เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับคู่กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน